สวัสดีครับ เบิ่งแปลงหญ้าช่วงหน้าแล้งของผมนะครับ ก็หญ้าตัวนี้ปลูกได้ประมาณ 2 เดือนแล้วครับ เป็นหญ้าสวีทจัมโบ้ ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมบ่มีขายนะครับ บ่มีขายพันธุ์นะครับ ก็ซื้อเขามาคือกันในเพจเฟซบุ๊กนะครับ หาได้เอานะครับ พิมพ์หาคำว่าสวีทจัมโบ้นะครับ ก็มันถืกน้ำฝนนะครับ น้ำฝนมันก็เลยงาม ปกติแล้วถ้าช่วงที่บ่มีน้ำฝนผมเฮ็ดจั่งใด ก็ปล่อย ก็มีหดน้ำแหน่ครับ ใช้สปริงเกอร์ ใช้น้ำบาดาล แต่มันก็บ่ค่อยงามดอกครับ ช่วงที่มันมางามก็คือมันมาถืกฝนธรรมชาตินะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกจักหน่อยนะครับ ความสูงประมาณอยู่ที่น่าจะประมาณเมตร เมตร 20 นะครับ สำหรับหม่องที่มันงามนะ หม่องที่บ่งามก็มีนะครับ หม่องที่บ่งามก็เป็นคลอแคล ก็คือมันก็มีคือกันนะ เห็นบ่ นั่นเท่านั้น เพราะว่าสภาพดินมันบ่ดีนะครับ เป็นสภาพขี้ดินทรายที่มันไหลลงมานะครับ ตัวบ่งามก็มี แต่ว่าตัวงามก็มีคือกัน ส่วนตัวเนเปียเนี่ย เนเปียเนี่ยก็เกือบ 3 เดือนแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็บ่ ดินแห้งเนาะ ช่วงหนึ่งมันก็บ่ค่อยงามนะครับ แต่ว่าตัวนี้พอแต่มันถืกฝนปุ๊บมันก็เขียวขึ้น ก็ใส่ปุ๋ยคือกันครับ บ่ได้สามหญ้าก็บ่ได้เสียนะครับ เนเปียก็ปลูกไว้ครับ เพราะว่าหน้าแล้งมันก็พอได้ซอยกันได้หลายเติบอยู่ ดีกว่าบ่ปลูกนะครับ อาศัยแต่หญ้างานนาแล้วมันก็บ่ทันปานใด ก็เฟียงแพงโกลาก็ปลูกเทิงโคกนะครับ แพงโคกมันก็บ่งามนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ สังเกตเบิ่งเทียบกับความสูงของรถไถนานะครับ นะ ประมาณเมตรกว่าๆ ครับ เมตร 10 เมตร 20 เมตร 30 แล้วแต่ตัวงามตัวบ่นะครับ คือรอบก่อนนี่ผมใช้การจัดการโดยการหว่านนะครับ หว่านแล้วก็ไถ คาดนะครับ โรตารี่ตี แต่ปีนี้นะครับ ก็เปลี่ยนวิธีเบิ่งนะครับ ใช้วิธีการไถนะครับ กรีดเป็นร่องเอานะครับ กรีดเป็นร่องแล้วก็หยอดนะครับ หยอดแล้วก็คาดกลบเอานะครับ รู้สึกว่าการจัดการมันจะง่าย แล้วก็ต้นมันจะถี่ แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันดูแลง่ายกว่ากัน ยามเก็บก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่ากันนะครับ ก็บ่ได้ผิดกันครับ เฮ็ดแบบใดก็ตามที่เราถนัดนั่นแหละนะครับ แต่ผมเฮ็ดแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคดีนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับหญ้าหน้าแล้งก็โอเคนะ สูงดีอยู่ครับ ถ้าเกิดว่านะครับ ผู้ใดปลูกก็จริงๆ แล้วมันก็บ่ได้หยังหรอกครับ ปลูกอาศัยน้ำฝนธรรมชาตินี่แหละครับ ถ้าบ่มีระบบน้ำก็ปลูกอาศัยน้ำฝนธรรมชาติ เพียงแต่ว่า ณ ตอนที่เราปลูกอะนะครับ ขอให้ดินซุ่มจักหน่อยมันก็จะเกิด แล้วก็ปกติแล้วฝนเนี่ยมันก็จะมาช่วงนี้แหละครับ ช่วงเดือนกุมภา มีนานะครับ มันก็สิตกมาให้เราเทื่อหนึ่ง มันก็สิเฮ็ดให้หญ้าเขียวนะครับ คือกันครับ เนเปียฝั่งนั้นคือกันนะครับ ก็ปลูกตอนที่ดินมันยังซุ่มอยู่นะครับ ถ้าปลูกตอนดินมันซุ่มมันก็จะเกิดดีนะครับ ก่อนหน้าจะหว่านตัวเนี้ยนะครับ ปีที่แล้วก็หว่านสวีทจัมโบ้รอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่นี่เคยปลูก ข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั่นแหละครับ หว่านไป ก็มีปัญหาเรื่องหนอนครับ หนอนค่อนข้างที่จะลงคักนะครับ ก็เลย โอ๊ย บ่ไหวครับ มันลงเกินไปแล้วเฮ็ดให้ยอดพังพอสมควรครับ แล้วก็มันเกิดบ่ค่อยดีนำนะครับ ก็เลยได้ซื้อสวีทจำโบ้มาปลูกเก่านะครับ แล้วก็ถามว่ามันตัดได้จักรอบนะครับ ถ้าคือว่าหญ้าตัวนี้นะครับ ก็สิได้อยู่ดอกครับ เป็นพืชหลังนาเนาะ พืชหลังนาเฮาก็ปลูกได้อย่างน้อยๆ ก็คิดว่าน่าจะสองถึงสามรอบอยู่นะครับ ถ้ามันงามนะ ถ้ามันงาม ถ้าบ่งามก็อาจจะรอบเดียวหรือสองรอบ แล้วแต่ แต่ว่าคิดว่าบ่ต่ำกว่าสองรอบนะครับ ปกติมันควรจะได้สี่รอบ ถ้ามันงามเร็วนะครับ แต่ก็ด้วยสภาพพื้นที่แล้วก็สภาพของอากาศของน้ำนำนะครับ ใช้น้ำบาดาลอยู่ แต่ว่าน้ำบาดาลนะครับ หดหญ้ามันบ่ค่อยงามนะครับ ก็หดอยู่ พอมันบ่ตายซื่อนะครับ มันมางามอีหลีก็ย้อนถืกน้ำฝน อันนี้คือตอที่ตัดไปแล้วนะครับ ตัดไปแล้วมันก็โป่งขึ้นใหม่นะครับ มันก็จะประมาณเนี่ย เฮาตัดแล้วมันก็โป่งขึ้นนะครับ โป่งไปเรื่อยๆ นะครับ แตกกอไปเรื่อย มันก็สิค่อยขิงลง ขิงลง ก็คือน้อยลง น้อยลงไปเรื่อยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ ก็ดีกว่าข้าวโพดตรงที่มันตัดได้หลายรอบ แต่ว่าปริมาณน่ะ เทียบกับข้าวโพดมันก็ได้น้อยกว่า แต่ว่าตัวข้าวโพดเองอะนะครับ ก็คือเรื่องของนั่นแหละครับ ที่ผมบอก เรื่องของแมงนะครับ ที่มันเจาะเป็นด้วงอะเนาะ ด้วงเจาะข้าวโพดนะครับ ประมาณนี้ครับ